ฮะทานสแก้มป่องเชียว
จะทำอะไรบ้าๆได้ไหมบัดเดี๋ยวเธอเดี๋ยว
อะไรกัน อย่าตะโกนดุเราดังนักสิคะ
อะไรอ่ะ
นึกแล้วเชียว ท่านลูฟี่เป็นคนน่ากลัว ตั้งแต่เกิดมาเรายังไม่เคยโดนใครดุใส่มาก่อนเลยนะคะ
เอาตัวออกจะใหญ่แต่อ่อนแอขี้แยเป็นบ้าเลยเนี่ย ฉันอะเกลียดคนแบบเธอจัง <laughs>
ไม่มีทางไม่มีทางถ้าอาบิด้าจับได้แล้วก็แค่คิดผมก็กลัวจนขาสั่นไปหมดแล้ว
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยกลัวถึงขนาดนี้เชียวเหรอฉันละเกลียดคนอย่างนายจังเลยแฮะ <laughs> ถ้าแกเชือกนั่นออกซะก็หนีได้สบายเลยอะเนาะ
อย่าพูดอะไรบ้าๆได้ไหมครับถ้าปล่อยเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมต่อให้เป็นคุณลูฟี่ก็ต้องโดนฆ่าแน่ๆเลย
ไม่ต้องห่วงนะฉันเก่งจะตาย
อ๋อ คนคนนี้